สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mew no Himitsu Channel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนร่างกาจิกุมะนะครับ ก็กาจิกุมะเนี่ยนะครับเปลี่ยนร่างมาจากริงกุมะนะครับ ซึ่งริงกุมะก็เปลี่ยนร่างมาจากฮิเมกุมะนั่นเองนะครับ ทีนี้ทั้ง 2 ตัวนะครับริงกุมะแล้วก็ฮิเมกุมะนะครับก็สามารถจับได้ที่ Ursaring นะครับ คือเรามาที่ Crimson Mineland นะครับ warp มาที่ Bogbaugh Camp แล้วก็เดินลงมาที่ Ursaring นั่นเอง สำหรับวิธีการเปลี่ยนร่างนะครับ ก็ฮิเมกุมะเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็น ริงกุมะนะครับที่เลเวล30 นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนร่างแบบธรรมดา จากริงกุมะนะครับเปลี่ยนร่างมาเป็นกาจิกุมะเนี่ยนะครับก็ต้องใช้ไอเทมนะครับที่ชื่อว่า Peat Block Peat Block เนี่ยนะครับก็เก็บได้ 2 อย่างนะครับก็คือใช้กาจิกุมะในการขุดดินนะครับหรือว่า ได้รับมาจากภารกิจนะครับตามหาพี่ชายของวันด้านะครับทีนี้จะใช้ได้เนี่ยก็ต้องเป็นเวลากลางคืนนะครับแล้วก็เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง นะครับทีนี้ถ้าเราไม่มั่นใจว่าเอ๊ะวันนี้วันพระจันทร์เต็มดวงไหมนะครับก็วิธีการง่ายๆนะครับก็คือไปที่แคมป์ฮะ แล้วก็ไปที่ที่พักนะครับแล้วก็ เลือกที่ until nightfall นะครับ ก็ลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะเจอ ค่ำคืนที่เป็นพระจันทร์เต็มดวงนะครับ โอเค ก็ <laughs> ในที่สุดนะครับก็ถึงวันพระจันทร์เต็มดวงนะครับเราก็สามารถจะใช้ Peat Block กับ Ursaring ได้นะครับ มาดูกันเลยว่าหน้าตาของกาจิกุมะที่เป็นร่าง shiny จะเป็นยังไง